ครับ สวัสดีนักเรียนนะครับที่น่ารักของครูทุกคนนะครับ วันนี้นะครับก็ถือโอกาสมาพบปะนะครับกับนักเรียนนะครับทุกๆคนนะครับ อาจจะมาคุยเรื่องการติดตามงานนะครับ เนื่องจากว่า นักเรียนบางชั้นนะครับ งานก็ยังไม่ได้ทำแล้วก็สะสมไว้กันเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่สะสมไว้เยอะๆนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยขี้เกียจนะครับ สะสมไว้เยอะๆบางคนเป็น 2-3 สัปดาห์นะครับ ซึ่งจะทำให้เกิดความยากลำบาก แล้วก็เกิดความเบื่อหน่ายยิ่งขึ้นในการจัดการเรียนการสอนนะครับ นักเรียนไม่มีงานส่งก็อาจจะเกิดความยากลำบากนะครับ นักเรียนต้อง ดูแลตัวเองนะครับ อาจจะต้อง บริหารจัดการเวลานะครับ ให้เหมาะสมกับ หน้าที่ของเรานะครับ เด็กนักเรียนบางคนนะครับ ก็ช่วยผู้ปกครองทำงานนะครับ ก็เจียดเวลาเพื่อมาทำงานให้กับ ส่วนตัวนะครับ ให้มันเสร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ ก็ขอชื่นชมนะครับสำหรับเด็กนักเรียนที่ ทำงานครบตรงตามเวลานะครับ แล้วก็ส่งมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ ครูก็ได้มีการรายงานผลนะครับ เช็คเวลาเรียนแล้วก็ส่งไปเพื่อให้เด็กนักเรียนได้ตามงานตามเพจนะครับ ตามแชทกลุ่มนะครับ ให้นักเรียนได้ติดตามงาน แล้วก็มีการแจ้งผู้ปกครองเป็นรายสัปดาห์อยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ขอให้นะครับ เด็กนักเรียนทุกคนนะครับ ตั้งอกตั้งใจทำงานแล้วก็ ทยอยส่งมานะครับ อาจจะทำช้าบ้างนะครับ แต่ก็ทยอยส่งมาให้คุณครูตรวจนะครับ ก็จะได้มี งานนะครับ แล้วก็งานที่ค้างๆไว้เยอะก็จะได้เบาบางลงนะครับอย่าเป็นดินพอกหางหมูนะครับ มันจะทำให้เราเกิดงานสะสมที่มันมากมาย แล้วก็ไม่อยากจะทำนะครับ ในช่วงสถานการณ์แบบนี้นะครับ คงจะมีการจัดการเรียนการสอนไปอีกยาวนะครับ จนกว่าจะมี คำสั่งนะครับ ให้สามารถเปิดกลับมาเรียนออนไซต์นะครับ มาเรียนที่โรงเรียนได้ตามปกติ ก็ขอให้นักเรียนผู้ปกครองทุกๆท่านนะครับ ดูแลสุขภาพแล้วก็ ช่วยติดตามงานช่วยคุณครูด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอแจ้ง ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ